แต่ยังไม่ได้หาฤกษ์กับพระอาจารย์เลยว่า จะวันไหน
อืมครับ
ก็คือคุณ คุณแม่นางจะไปแก้บนเนาะ
ต้องแก้ค่ะเพราะว่า
ค่ะทำบุญให้แกที่แกให้มานะคะ
เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนคำพูดที่เราไปขอท่านอ่ะ ท่านพูดว่าสองตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ประมาณสองตัวก็เข้าแล้วเนาะแต่มันไม่เข้าสามมันก็เข้าสองเหมือน
ครับ
เหมือนเป็นสัจจะกันกับเทพอะนะว่าเราปฏิญาณว่าเราให้ท่านให้เรา
ครับ
เราก็ต้องให้ท่านคืน
ใช่
อย่างเงี้ย
อืม ครับ
ต้องนิมนต์ท่านต้องนิมนต์พระไปให้ท่านสี่สี่รูป
อืมครับ
ทำชักอนิจจาให้ดวงจิตวิญญาณที่เขายังไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะคะ
ค่ะ
อืม ครับ
อ่า แต่ก็ไม่แน่อาจว่าเราทำให้ท่าน อาจจะนิมิตมาให้แม่ไปเอาอีกก็ได้ งวดหน้าแต่งวดนี้จะเอาจอมปลวกค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม ครับ
จ้ะ
แต่ว่างวดนี้ก็ไปแก้บนก่อนใช่ไหมคะ?
จ้าต้องไปแก้บนให้ท่านก่อน
อืม
เพราะว่า ถึงจะได้มากได้น้อยคำพูดเราก็ต้องไปทำให้ท่านเนาะ
ครับ
จ้ะ
แล้วต้องซื้อของไปแก้บนไหมคะ
ก็
หรือว่านิมนต์พระไปอย่างเดียว?
ซื้อค่ะ ซื้อที่แม่ขอไว้ทุกทีก็ผลไม้เก้าอย่าง ของหวานเก้าอย่าง
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีถวายซองพระ เราทำตาม
ครับ
ที่เคยทำหรอกค่ะจะมีถวายซองพระปัจจัย
อืม ครับ
แล้วแต่เรามีมากมีน้อยค่ะ
ครับ
นิมนต์พระทั้งหมดก็สี่รูป
อืม ครับ ก็เรา ก็เหมือนเราเป็นการไป ไปบน ไปสัญญาอะไรกับเขาไว้
ใช
อย่างงี้
่ ก็เหมือนการสัญญา สัญญาใจครั้งแรกคือท่านลองเราแหละความคิดเนาะ
ครับ
อ่ะให้สองตัว ถ้ามางวด ต่อไปถ้าขอท่านอาจจะให้เราสามตัวตรงก็ได้
ครับ
พองวดนี้ตรงๆของท่านให้มาสี่เจ็ดเก้า
ครับ
สี่เจ็ดเก้าเราไม่ได้กลับเลยนะ
ครับ
ค่ะ
คือ เจ็ดเก้าถ้าตัดถ้าตัดเป็นเนี่ยก็คือเจ็ดเก้าตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะ
ครับ
อ่า ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับไปกลับมานั่นแหละค่ะเหมือนท่านลองใจเราอะเนาะ
อืม
อืมครับ
ค่ะ
อืม
ก็เข้า เจ็ดเก้า ตรง ๆ เลยนะคะ
เข้าตรงๆค่ะ
ครับ
เพราะว่าในในในตอนที่ทรงอ่ะแม่แม่น่ะไม่ได้เห็นตัวเองหรอกแต่คนที่ไปด้วยก็เหมือนทำไม้ทำมือเหมือนเขาสังเกตดูมือเราอ่ะ
อ๋อ ครับ
ไอตัวเราทรงเราไม่รู้หรอกค่ะว่าอะไรคืออะไร แต่
ครับ
เขาก็เขียนให้เป็นสี่เจ็ดเก้า อ่า แต่ ไอ้ข้างหนึ่งศูนย์สามเลือกไว้ที่ให้ไปก็เป็นน้องอีกคนหนึ่งที่โดนกุมารเข้า
อ๋อ ครับ
อ่ะมันก็เลยเป็นหกหกตัวเนาะอ่านั่นแหละ
ครับ
แต่แต่งวดหน้าก็แก้บนแก้อะไรเสร็จท่านอาจจะสงสารว่าเราคำพูดเป็นคำพูดแต่แก้บนท่านเสร็จท่านอาจจะให้ไปเอาอีกก็ได้
ครับ อืมครับ
อ่า แต่งวดวันที่หนึ่งนี่นะน่าจะเอาจอมปลวกละค่ะไม่เอาจอมปลวกก็จะจะทรงตัวเอง
ครับ
ในบ้านในในห้อง
ครับ
ค่ะ
งวดนี้รู้สึกว่าจะออกวันที่ สอง เนาะ เพราะวันที่ หนึ่ง เป็นวันแรงงาน
อ๋อ
ครับ วันที่ หนึ่ง เป็นวันแรงงาน
อ่างั้นแม่ก็จะทำหวยประมาณ ยังไม่ได้ดูเวลาเลยเดี๋ยวนี้ประมาณเท่าไหร่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบหกละมั้งยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดทำล่วงหน้าก่อนเพราะบางคนก็เอาไปซื้อรัฐบาลอ่ะเนาะลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ประมาณประมาณ ยี่สิบหกอะค่ะน่าจะทำยี่สิบหก
เมื่อกี้มันติดเทศกาลด้วย บางท่านก็เล่นสงกรานต์กันเนาะ บางท่านก็ไม่เห็นนะคะ <chuckles>
ครับ ครับ
จ้าบางคนก็ไม่เห็นเพราะว่าน้องมาไม่ได้
ค่ะ ใช่
ครับ
ติดหลายอย่างไม่เห็นหน้าเห็นตาก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ
<chuckles> ค่ะโทร
<chuckles>
เห็นแต่เสียง
สัมภาษณ์ <chuckles>
อืม
เห็นหน้านี่ก็คง หลายคนติดตามของน้องอาจจะรู้แหละว่าหน้าแม่อะไรยังไงเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
วันนั้นทำเป็นคลิปเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สด ก็เลย เอฟ ซีส่วนน้อยที่เห็นเลขวันนั้นนะครับผม
ใช่ ใช่ เขาก็ไม่ค่อยได้เห็นกันบางคนเขาก็ไม่ได้ดู
ครับ
ค่ะ นั่นแหละค่ะ
แต่ถ้า เอฟ ซี ไปดูย้อนหลังก็ จะเห็นเนาะนะครับ เพราะว่าวันนั้นจะเป็นคลิปสัมภาษณ์เนาะ
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ
บางคนก็ว่าทำไมมาแม่นตอนหวยออกมันก็บางทีคนไม่ได้ดูอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่คนได้ดูมันก็พูดก่อนหวยออกกันแล้ว
<chuckles> ครับ
<laughs> มันก็ ก็ได้มาแนวทางตรงนั้นแหละค่ะเจ วันนี้แม่จะไปแก้บนแก้บนเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้ดูก็ได้
ครับ
ค่ะ
เวลาเราไปทำพิธีแก้บนแก้อะไรมันถ่ายได้แต่เวลาเราเข้าทรงป่าช้าน่ะ เขาไม่ให้ถ่ายบางทีมันจะติดวิญญาณมั่งอะไรมั่งเราก็ไม่รู้อ่ะ
อืมครับ ครับ
อืม
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเราก็ไม่ได้เป็นลบหลู่ป่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านหรอก
ค่ะ
ครับ
แต่บางที เขาไม่อยากให้วุ่นวายเขาไม่อยากให้ดังแบบบางทีเข้าตรงๆบางทีคนไปขอถ่ายป่าช้าป่าอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ดี
ครับ
เอาทำเงียบๆเอา
เดี๋ยวเรารอเอาตัวเลขตอนเช้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบหกอ่ะวันงวดงวดต่อไปน่าจะจะทำวันที่ยี่สิบหก
ครับ
ทำล่วงหน้าก่อนเผื่อเราไปซื้อลอตเตอรี่ แต่ทำทำฉุกเฉินสมมติจะทำสามสิบ อะไรอย่างเงี้ยบางทีหาลอตเตอรี่ไม่ทัน
ครับ มันไม่ทันเนาะ เอฟซี
ค่ะ
ก็หยิบลอตเตอรี่ไม่ทันนะครับ
ค่ะ อย่างเมื่อกี้ก็บางคนก็ดวงดีเนาะเขาก็ได้ลอตเตอรี่กัน
ครับ
หลายคนหลายคู่อยู่
อืม สี่ สี่เจ็ดเก้า นี่เป็นของคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งศูนย์สาม เป็นของคนที่ไปด้วยกัน
เป็นน้องที่ไปด้วยก็คือกุมารเข้าสิงเขา
ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้ลบหลู่เนาะเพราะว่าน้องครั้งแรกก็ที่แม่พูดไปคลิปก่อนแหละเพราะว่าครั้งแรกน้องเขาอยากไป ไม่ได้ไปลองของหรอกอยากไปดู
ครับ
ค่ะ
การทำว่าทรงยังไงเข้ายังไงคือคือมันเป็นความเขาอยากศึกษาน่ะเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็เข้าเขา
ครับ
กุมารก็มาบอกเขาเลขนี้
ครับ
อืมแต่เลขแม่เองได้มาก็คือสี่เจ็ดเก้าหางเดียว
อืม ครับ
อ่า ที่ที่ทรงแล้วคนข้างเคียงเขาก็จดไว้ให้ว่าทำไม้ทำมืออย่างนี้อย่างนั้น
ครับ
สัญญาก็คือต้องไปแก้บุญให้
อืม ครับ
นั่นแหละค่ะ
เราช่วยค่าผลไม้แม่ไหม แต่ว่าเราบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ
อือฮึ
แอดมินบ่ได้ซื้อ แต่ว่าสิช่วยคุณแม่แก้บนเนาะค่ะ
ครับ
เราก็มีน้อยเนาะ เราก็
เปิดทางเอาเนาะเหมือน
ค่ะ
ครับ
แม่น
เหมือนเราเปิดทางเปิดอะไร
ช่วยค่าผลไม้เนาะค่ะแม่ แต่ว่าแอดมินไม่ได้ซื้อตาม
จ้ะ
เพราะว่าอยาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะแม่ช่วยค่าผลไม้เนาะ
ครับ
ไปได้บุญด้วยกันเนาะ
ครับ
สาธุ
ทาง
ก็อยากให้เพิ่น
บุญ บุญ
เปิดทางให้อีกเนาะ
ค่ะบุญตัวนี้อาจจะเปิดทางงวดหน้า
ค่ะ
ครับ
อาจจะได้สัก เราก็ไม่กะไม่เกณฑ์หรอกค่ะแล้วแต่มันจะเข้าเนาะ
ครับ
แล้วแต่ท่านจะโปรดว่าจะให้สามตัวหรือสองตัว
ค่ะ
แต่หวยแม่จริงๆมันไม่มีหลายหาง
ครับ
มันก็แค่บางครั้งก็หางเดียวบางครั้งก็สองหางแต่อย่างเมื่อกี้ก็ถือของน้องเขาอีกคนนึงก็เราก็ไม่ได้ว่าใครเนาะ
ครับ
อืม งวดต่อไปก็ อาจจะอาจจะใบข้างล่างเท่านี้อาจจะข้างบนเท่านั้น
ครับ
อาจจะใบให้เนาะ
ครับ
อาจจะจะเล็งให้สักหน่อย
ค่ะ
อืม
เพราะงวดนี้แม่ก็ยังไม่ไม่แน่ใจเพราะจับคู่ไม่ค่อยเป็น
ครับ
จ้ะ
อืม ส่วนใหญ่นี่จะมาเป็น เป็นแบบคู่ หรือว่าเป็นแบบ สาม ตัว แบบเราต้องมาจับเอาเอง งี้ใช่ไหมครับ?
ที่เคยทำที่ที่เคยทรงมั่งเห็นมั่งเนี่ยเขาก็จะมาให้อย่างสี่เจ็ดเก้าเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นสี่เจ็ดเก้า
อ๋อ เห็นมันเรียงกันเลยใช่ไหมครับ?
เห็นเรียงกันเลยก็จะทำไม้ทำมือเหรอค่ะเหมือนเหมือน น้องที่ไปข้างๆเนี่ยจะทำมือยกมือให้เขาเห็นอ่ะ
อ๋อครับ
เป็นเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ครับ ครับ
แต่สมมติว่ามีคนถามไปอ้าวสองตัวล่างอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะทำให้อีกแต่วันนั้นอาจจะมีคนถามหรือไม่ถามอันนี้แม่ก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเข้าทรงไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเขารู้แต่เพียงแต่ว่าเขาเขียนหวยให้สี่เจ็ดเก้า
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่กุมารเข้าก็หนึ่งศูนย์สาม
ครับ
อ่า
ก็เลยเป็น
อย่างว่า
สอง หางเนาะ มื้อนั้น
ใช่ค่ะสองหางแต่ตามของปู่ลงจริงๆถ้าลงเองนี่เองแกจะเน้นเลยว่า เลขนี้สมมุติถ้าให้แปดสี่เนี่ยล่าง
ครับ
แล้วก็ข้างบนเนี่ยสมมติอะ สี่เจ็ดเก้าเนี่ยก็จะเน้นบน
อืม
ถ้าส่งเองนะ
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ไปขอป่าช้ามันจะอีกแบบหนึ่งเพราะการขอป่าช้ามันต้องเข้าทรง
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าทรงเองเนี่ย คือคือแม่จะมีสติบ้าง
ครับ
รู้ตัวบ้าง เพราะว่าเป็นเป็นครูบาอาจารย์ให้มาจะจะจะเล็งเห็นเหมือนเหมือนเหมือนเราส่งกระแสจิตเห็นเลขอะ
ครับ ครับ
อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะอืมมันเราดูดวงละค่ะ
อืม ครับ
เหมือนดูดวงว่าเห็นอันนู้นตรงนี้ตรงนั้น แต่ถ้าจิตนิ่งๆถ้าทำส่งกระแสจิตเองเนี่ยจะทำประมาณหกทุ่ม
อืม ครับ
คือทำทำหัวจะไม่ทำสามสี่ทุ่มอ่ะจะหกทุ่มขึ้นไปหกทุ่มถึงตีสอง
อืม ครับ
แต่ถ้าป่าช้าเนี่ยมันแล้วแต่เวลาที่ที่เขากำหนดให้เราว่าเขาจะเข้าเราช้าเข้าเราไว
ครับ
แต่ก่อนจะเข้าก็จะพูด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 แล้วเขาเข้าไปทั่วแหละ
ครับ
อันนี้ก็ไม่รู้เรื่องรู้แต่ตอนออกแล้ว
ครับ
ค่ะ แต่วันที่ยี่สิบหกนี่น่าไม่ไม่น่าจะทรงนะคะน่าจะเอา อาจจะเป็นนิมิตเห็นเองหรือเอากับจอมปลวก
ครับ
มีสองแบบ
หลัก ๆ เลยนี่คุณแม่เอาจากที่ไหนครับมากที่สุดเลย?
ส่วนมากจะนิมิตเอง
อ๋อส่วนมากเป็นนิมิตเอง
คือจะนั่งสมาธิ
ครับ
สวดมนต์ธรรมดาแล้วจะเห็นเอง
อ๋อครับ
แล้วแต่ความเชื่อ
ครับ
แม่จะสวดมนต์ทุกวันตีสี่นี่ก็ตื่นละตีสี่ตีห้าลุกหุงข้าวใส่บาตร
ครับ ครับ
หกโมงเย็นก็สวดสวดมนต์ถึงสองทุ่ม
ครับ
อ่า
สวดวันละสองครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเช้าเย็นเช้าเย็นมาทีนี้สมมุติถ้าจิตเราอธิษฐานอยากให้ท่านมาโปรดเราก็จะอธิษฐานนั่งเองเห็นเองแต่แต่บางครั้งลูกศิษย์พาไปจอมปลวกบ้างไปต้นมะขามบ้าง
ครับ
แต่ออกข้างนอกมันก็ไม่ดีคือไฟธาตุมันแตกคือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าวิญญาณอะไรมันจะมาสิงเราหรือเปล่า
ครับ
แต่ส่วนมากจะนั่งจะนั่งในบ้านนั่งทานเอาเอง
นะครับผมแนวทางแม่นางต่องวดไว้ก่อนนะครับผมหนึ่งเก้าหนึ่งหกเนาะเดี๋ยววันที่ยี่สิบเราจะไปตามอีกทีนะครับผมให้ เอฟ ซี กดรอไว้นะครับผมแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมแคปหน้าจอเอาไว้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ